เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ การกระทบกระทั่งกันกับจุดรปภ.ที่มีคนไม่ยอมแลกบัตรนะคะ คราวนี้คู่กรณีของรปภ.เป็นผู้รับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ พอไม่พอใจรปภ.เนี่ยไปยกพวกมารุมทำร้ายรปภ.แบบนี้ค่ะ นี่เป็นภาพตอนที่นายกองศิลป์อายุ 47 ปีรปภ.ของหมู่บ้านที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ถูกนายศิวนัทกับพวกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาวันนี้นายกองศิลป์เดินทางไปพบตำรวจตามนัดเพื่อหารือกับทางเจ้าหน้าที่และเจรจากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ พร้อมให้ข้อมูลนะคะ ว่าในวันดังกล่าวเนี่ยคู่กรณีมาเปิดประตูป้อมรปภ.กระชากตัวรปภ.ผู้เสียหายออกไปให้นายศิวนัทรุมชกต่อยตบตีกระทืบ จนผู้เสียหายล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยนะคะ สุดท้ายมารู้ความจริงด้วยว่าเป็นการรุมยำผิดตัวด้วยค่ะเพราะคนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุต้องการจะทำร้ายจริงๆ
ครับ
ชื่อว่านายอุเทศ เป็นน้องชายของนายกองศิลป์อีกทีหนึ่งแต่ก็เป็นรปภ.อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
อ้าว
แต่เขาเข้ากะไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาสองพี่น้องก็รู้สึกกังวลไม่กล้ากลับไปทำงานอีก เพราะกลัวคู่กรณีจะย้อนกลับมาทำร้ายซ้ำค่ะ
ผมอยากให้ดำเนินการมา ให้เต็มที่ครับมาขอ ว่ามาเจ๊พูดกันแบบว่าจะเอายังไงคู่กรณีที่ว่าเจ็บ อยากให้มารับโทษ แบบ สะสมเลยที่กับผม ตกงานที่ผมกับผมเสียขวัญแล้วก็ตกงาน แล้วผมไม่กล้าไปทำ
เนี่ยฮะคือจะไปตีน้องชายแต่ไปตีพี่ชายทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยกับนายอุเทศซึ่งเป็นน้องชายของนายกองศิลป์ก็เล่าเรื่องให้ฟังบอกแบบนี้ครับว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากกลุ่มนายศิวนันท์เป็นผู้รับเหมาในโครงการก่อสร้างของหมู่บ้านจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าเวลาจะเข้าหมู่บ้านต้องแลกบัตรก่อนตามกฎนะแต่ปรากฏว่ากลุ่มของนายศิวนัทเนี่ยไม่ยอมแลกบัตรอ้างว่าเข้ามาทำงานในหมู่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้กลุ่มนี้ไม่พอใจมีปากเสียงจากนั้นปรากฏว่าศิวนัทเนี่ยไปคว้าเอาไม้เบสบอลมาไล่ตีเขาด้วยแต่เขาก็หลบหนีได้ทันนะครับ
ค่ะ
แล้วพี่ชายเนี่ยกลับถูกกลุ่มของนายศิวนัทเข้าไปทำร้ายร่างกายภายหลังครับคาดว่าเข้าใจผิดเพราะเขากับพี่ชายเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันเนี่ย
อ๋อ เป็นพี่น้องกันด้วย
ใช่แล้วที่พี่ชายถูกทำร้ายเนี่ยระหว่างนั้นตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุครับทางฝั่งของศิวนัทก็จ่ายเงินเป็นค่าเยียวยาให้กับพี่ชาย 2,000 บาทแต่ปรากฏว่าเขากับพี่ชายก็โอนเงินคืนให้นะแล้วเย็นบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าทำแบบนี้มันอันตรายมากๆถึงแก่ชีวิต
ไม่สามารถรับคำขอโทษเป็นเงินสดได้งานนี้ต้องเป็นคดีนะคะ
ฮะ
ผู้บาดเจ็บกับน้องชายไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตำรวจนัดหมายมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ย้ำให้อีกรอบ คดีทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ในทางกฎหมายเป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้อยู่แล้วด้วย
ครับ แล้วจริงๆนะไม่ว่าคุณจะเป็นช่างเป็นใครก็แล้วแต่เวลาเข้าหมู่บ้านเขาต้องแลกบัตรไงเพื่อ
อืม ใช
ค่ะ
่
ความปลอดภัย
ค่ะ
วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้